สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะสุขสันต์เช้าวันจันทร์นะคะ ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> วันจันทร์แรกของสัปดาห์นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะก็อาจจะเป็นวันหยุดของใครอีกหลายๆคนนะคะก็เป็นวันหยุดชดเชยวัน มาฆบูชานะคะแต่ บางคนก็อาจจะต้องไปทำงานแล้วนะคะก็ขอให้มีความสุขทุกๆสถานะนะคะเพื่อนๆค่ะ เช้าวันนี้เมย์ก็ พาเพื่อนๆนะคะ เลาะปั่นชมบรรยากาศกันในหมู่บ้านนะคะวันนี้คงไม่ได้ออกไปไหน ก็อยากพักผ่อนสักวันหนึ่งนะคะก็ปวดแขนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์คง อ่า อ๋อแต่พรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้เนาะเพราะว่าพรุ่งนี้วันอังคารแอดเมย์ต้อง ไปหาหมอวันพุธเนาะเพราะว่าหมอประจำเฉพาะทาง แกเข้าวันพุธเนาะ แอดเมย์ลืมวันแล้วนะคะนี่วันนี้วันจันทร์เนาะก็ต้องอีก พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันอังคารต้องเป็นวันพุธ <laughs> ดอกไม้สวยมากเลยเพื่อนๆค่ะ ดอกทองอุไรนะคะ ทองอุไรสะพรั่งเลยนะคะช่วงนี้เนาะ มีบรรยากาศนะคะ ก็มาเลาะ ส่องพระอาทิตย์ขึ้นตรงแนวดงตาลก่อนนะคะเพราะวันนี้แอดเมย์ไม่ได้ ปั่นพาไปชมทุ่งกันนะคะวันนี้แอดเมย์คงจะปั่นไป ในเฉพาะในหมู่บ้านเนาะ แล้วก็อาจจะไป ออกกำลังกายที่สนาม กีฬาอเนกประสงค์สักนิดหน่อย ก่อนเข้าบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เช้าวันนี้บรรยากาศก็เงียบๆอยู่นะคะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่แอดเมย์บอกเนาะ บางคนก็ยังเป็นวันหยุดชดเชยอยู่นะคะ ใช่ ก็มาปั่นเลาะซอยกันนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ได้ปั่นรอบหมู่บ้านนานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ กาศ นกนะคะ ธรรมชาตินะคะนก ร้องกันนะ <laughs> ก็ในหมู่บ้านเอเมก็จะมี อ่า โซนบ้านเดี่ยวนะคะ อยู่ด้านหน้าแล้วก็ด้านท้าย ส่วนกลางก็จะเป็น อ่า ทาวน์เฮาส์นะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ แล้วก็ ส่วนโซนด้านกลางๆซอยที่บ้านเมย์ก็จะเป็น อาคารพาณิชย์นะคะ ติดถนน ก็ทั้งหมด อ่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังคาเรือนค่ะ ในหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ เมย์ได้มาไม่ได้มาหาคุณยายนานแล้วนะ คุณยายอยู่เปล่าไม่รู้นะ คุณป้าคุณยาย วันก่อนเอ็นเมย์ปั่นจักรยานก็เห็นแกนั่ง แบบหน้าบ้านเนอะ คิดถึงแม่เอ็นเมย์ก็จะมาแวะคุยกับยาย ยาย แกรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านเมย์ก็มาขอดูต้นไม้แก เล่นแต่เช้าเลย ว้าย <chuckles> ซอย รถเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้วันหยุด <chuckles> ว้าย น้องหมา น้องหมาน่ารักเหมือนของเราเลย คิดถึง คิดถึงลูกสาวนะคะ ก็ เป็นปีที่สามเนาะ สองปีหรือยังไง เอ็นเอก็ลืมแล้วนะเนี่ย เป็นปีที่สองเนาะ อ๋อ ปีที่สอง ยังไม่ถึงสามปีแล้วนะ ที่ลูกสาวจากไปนะคะ ก็ปีที่สองนะคะ ลูกสาว จากไปช่วงเดือนพฤศจิกา พฤศจิกานะคะ ก็ไม่อยากเลี้ยงแล้ว เพราะว่า เราแบบ เลี้ยงแล้วเรา เราผูกพันเนาะ เวลาน้องไม่อยู่แล้ว แล้วแบบเราเหงาคิดถึงน้องมากเลย ก็ อืม ดอกไม้สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านเมื่อกี้ ก็ปลูกเท่าๆพื้นที่ที่เรามีเนาะ เหมือนบ้านเน็ตเลย ไม่มีพื้นที่ปลูกนะคะ อ๋อ ก็ช่วงนั้นเราก็เนาะ ทุนทรัพย์เราไม่ ไม่พอที่จะแบบ ไปซื้อบ้านเดี่ยวหรอก <chuckles> ทำงานเงินเดือนก็ยังไม่เยอะ แล้วก็ ดูน้องลูกด้วยเนาะ ก็ซื้อนกน้อยทำรังแต่พอตัวนะคะ ก็ซื้อพอที่เราแบบได้อยู่อาศัยนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องไปเช่าบ้านเขาอยู่ ว้าว ก็เลาะไปแต่ละซอย แต่คงไม่ได้ทั่วทุกซอย โอ้โฮ มะละกอดกมากเลยนะคะเพื่อนๆ คงไม่ได้เข้าทุกซอยเนาะ เงียบนะคะเพื่อนๆ ก็เลาะเข้าตรงนี้อีกซอยหนึ่ง ซอยมันก็จะคล้ายๆกันนะคะเพื่อนค่ะ เพราะว่า เป็น อ่า ทาวน์เฮาส์หันหน้าชนกันนะคะ สองฝั่งฟากทาง ซอยมันก็จะคล้ายๆ คล้ายๆกันนะคะ ทั้งหมดในหมู่บ้านเนเมก็ จะมีอยู่ ยี่สิบ ยี่สิบ ซอยนะคะเพื่อนๆค่ะ ของแอดเมย์ก็จะเป็นเมน เขาเรียกเมนนะคะ อ่า เมนกลางนะคะ เป็นเมนกลาง ตามผัง เขาเป็นเมนกลาง พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ สูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ นะคะ ไป เดี๋ยวจะเข้าซอยนี้แล้ว ก็จะไปส่อง พระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่วงนี้แดดแรงแล้วนะคะ ก็ อากาศเหมือนจะเปลี่ยนแล้วนะคะ บางที่ก็ยังนอนหนาวอยู่เนาะ แต่ ที่บ้านเอสเมที่นี่น่าจะเริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยน บางทีก็ยังปรับตัวไม่ได้ <laughs> แต่หนาวก็หนาวไม่มากเนาะบ้านเราเนาะไม่เหมือนต่างประเทศนะคะ ต่างประเทศอาจจะยังหนาวอยู่เนาะ แต่เมย์ชอบนะคะชอบอากาศเย็นเพราะว่าแบบ เราสามารถใส่เสื้อให้อบอุ่นได้เนาะแต่อากาศร้อนนี่มันร้อน <laughs> มันร้อนนะคะ <laughs> ร้อนเมย์ชอบแบบ ชอบอากาศเย็นนะคะแล้วก็ใส่เสื้อให้หนาๆเนาะ ชวาบ กล้ารถก็ก็แคกๆนะคะ หาน็อตใส่ไม่ได้ ในหมู่บ้านมีแต่ช่างเล็กๆเนาะ ก็ เดี๋ยวเมย์ จะเลาะออกไปที่สนามกีฬา ซอยนู้นนะคะเดี๋ยวนะคะ หยุดดูรถนิดนึง เลี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะตรงนี้เป็นวินมอเตอร์ไซค์น้อยๆนะคะก็ในซอยวินใหญ่ก็จะอยู่หน้าหมู่บ้านนะคะ เป็นร้านอาหารคนเหนือนะคะ กับข้าวอร่อยนะคะ ก็เป็นแกงทางเหนือ อร่อยนะคะเพื่อนๆค่ะเมย์ก็มาซื้อทานบ่อย สนามกีฬานะคะเดี๋ยวเมย์ปั่นไปถึงหน้าหมู่บ้านก่อนแล้วก็ถึงจะมาแวะออกกำลังกายในสนามนิดนึงนะคะ <laughs> วันนี้ขายอะไรจ๊ะ อ๋อขนุน วันก่อนตอนเอเมย์อยู่บ้านก็ <laughs> ญาติเอามาให้ทานไปเยอะนะคะคอแห้ง <laughs> เหมือนเป็นหวัดนะคะ ทานเยอะก็ชอบนะคะขนุน เมื่อก่อนตอนพ่ออยู่ก็ปลูกไว้นะคะที่บ้าน แต่เมย์แวะเลาะ เข้าไปสนามแป๊บหนึ่งนะคะ บนสนามกีฬาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะคะ ก็มีคนมาออกเนาะ ปะปายนะคะ นี่ก็ปั่นเลาะวนนะคะเห็นไหมคะนี่ เช้านี้ก็ยังมีคนอยู่ ยังมีคนอยู่นะคะ ก็ นิดหน่อย รีแลกซ์ ไปเดี๋ยวไปหน้าหมู่บ้านนะคะ ปั่นเลาะไปหน้าหมู่บ้านก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วเดี๋ยวก็กลับมานะคะ ก็ยังมีคนออกอยู่ เดี๋ยวดูนะคะพรุ่งนี้อาจจะไปที่ท่าน้ำเนาะคิดถึงคุณลุงนะคะไปหาคุณลุงนิดหนึ่ง ไปท่าน้ำเอ่ออบต.กระแชงนะคะน้องหมาน้องหมาน้องหมา <laughs> เมย์ก็ชอบเลาะดูต้นไม้ข้างทางนะคะเพื่อนๆ <laughs> บ้านเราไม่มีบริเวณให้ปลูกนะคะ นี่ก็จะเลาะออกด้านหลัง ด้านหลังหมู่บ้านนะคะ ก็เลี่ยงรถนิดนึงนะคะ จะได้ปั่นสะดวก พอได้เหงื่อ ค่ะเพื่อนๆ ก็พี่วางทองมาดำเป็นปลอกเลยนะคะ แขน <laughs> เป็นปอก <laughs> แดดร้อนมากๆ กลางวันก็ร้อนแต่ช่วงเช้าเย็นนะคะ บางวันมีหมอกลงด้วย แต่ตอนก่อนเอ็ดเมย์กลับมาวันสองวันอากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็จะเป็น เมนของบ้านเดี่ยวนะคะ ก็บางคนก็ซื้อพื้นที่ปลูกเองนะคะ ไป ก็ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะคะ ฝั่งหลังก็ทางโครงการปลูกไว้นะคะ ก็ มาต่อเติมเอง บางหลังก็ซื้อพื้นที่แล้วก็ปลูกเองนะคะเพื่อนๆ ก็มีทั้งหมดน่าจะ ประมาณ สี่ห้า ซอยที่เป็น ที่เป็นบ้านเดี่ยวเนาะ แล้วก็จะไปด้านด้านหลังโซนหลังเลย นี่อันนี้ก็ นี่ปั่นแค่แบบรอบด้านหลังนะคะ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งมันจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ คนละทิศกัน อันนี้จะเป็นด้านทิศเหนือนะคะ นู่นแล้วก็จะมีโซนด้านทิศตะวันตกอยู่นู่นนะคะ เพื่อนๆค่ะ ก็ ด้านฝั่งนู้นนะคะ นี่เอ็นเมย์ก็ ปั่นออกมาด้านหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะนู่น ก็จะมีเซเว่นมีร้านทองมีแบบโรงเรียนนะคะ โรงเรียนวิภารัตน์ ก็เมย์คงไม่ออกไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยว สายแล้วก็ จะรีบไปทำคลิปลงด้วย แล้วก็ ทำภารกิจอย่างอื่นด้วยนะคะ เช้านี้ก็ วันนี้ลูกหยุด ไม่รู้ลูกอยากทานอะไรนะคะ เดี๋ยว เอาไปถามลูกแต่ว่ากับข้าวในตู้เย็นมีนะคะ เพราะว่า แม่ดองให้มาก็ยังไม่ได้ทานเยอะเลย ก็สำหรับเช้าวันนี้เมย์ก็ จะขอลงคลิปนะคะ ด้านหน้าของหมู่บ้านนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เมย์ กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆ กัลยาณมิตรที่ดีทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ก็ เช้าวันนี้ก็เป็น <laughs> เช้าวันที่สองแล้วนะคะ ที่เมย์ออกปั่นจักรยานวันนี้ก็ปั่นเลาะ บรรยากาศในหมู่บ้านกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ เมย์ก็ต้องขอ จบคลิปลงคลิปไว้แต่เพียงแค่นี้ Thank you so much my friend uh, for you support my May channel and for you watching keep video my May channel all the time. Thank you. Bye bye.